สวัสดีค่ะ เจอกับสนอีกแล้วนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่สนเคยทำคลิปวิธีการนัดหมายวันและเวลาเพื่อเข้าไปยื่นวีซ่ากับ วี เอส นะคะ แต่มีเพื่อนๆหลายคนหลังจากที่ทำตามแล้ว มันจะไม่ขึ้นประเทศที่เขาจะไปทำวีซ่านะคะ คลิปนี้สนก็เลยไปหาลิงก์ของแต่ละประเทศนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะตรงไปหน้าของการจองการนัดหมายของประเทศนั้นๆเลยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เพื่อนๆจะได้กดเข้าไปแล้ว แล้วก็สามารถทำการจองวันนัดหมายยื่นวีซ่าได้เลยนะคะ ส่วนจะบอกประเทศหลักๆ ที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมเข้าไปท่องเที่ยวนะคะ จะมีประเทศเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวีเดน อิตาลี ออสเตรเลีย เดนมาร์ก ไอซ์แลนด์นะคะ ส่วนประเทศสเปนต้องเข้าไปยื่นวีซ่ากับศูนย์ บี แอล เอส นะคะ ส่วนฝรั่งเศส เบลเยียม ฮังการี ต้องเข้าไปยื่นกับศูนย์ ที แอล เอส นะคะโอเคค่ะ เราเข้าไปดูลิงก์ของแต่ละประเทศ เพื่อเข้าไปทำการนัดหมายวันยื่นวีซ่ากับ วี เอส กันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์ที่สนหามาให้นะคะ เป็นลิงก์ของแต่ละประเทศนะคะที่ที่เรากดเข้าไปแล้วก็สามารถทำการ book วันและเวลาเพื่อยื่นวีซ่ากับทาง วี เอส ได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้ดูว่าเพื่อนๆจะทำวีซ่าประเทศอะไรนะคะ แล้วก็อ่านดูตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ copy ลิงก์ที่สนใส่ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาหน้า Search Google นะคะ แล้วก็ให้วางลิงก์ลงไปช่องนี้ได้เลยนะคะ ช่องที่สนคลุมนี้นะคะ ให้ลบอันนี้ออกไปแล้วก็ แล้วก็ให้วางลิงก์ที่ที่เรา copy มานะคะ แล้วก็กด enter แล้วมันก็จะเข้ามาหน้าเดียวกันเลยนะคะ คือหน้าทำการนัดหมายทันทีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถล็อกอินเข้าไปแล้วก็นัดหมายวันยื่นวีซ่ากับ วี เอส ได้เลยค่ะ หรือจะมีอีกวิธีนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็ให้เราเข้าไปตรงหน้า Google นะคะ ก็ให้เราพิมพ์คำว่านัดหมายวันยื่นวีซ่า แล้วก็ตามด้วยประเทศที่เราต้องการจะไปยื่นวีซ่านะคะ เช่นสนจะนัดวันยื่นวีซ่าประเทศนอร์เวย์ พอเข้ามาหน้านี้เราก็จะเห็นการทำนัดหมาย วี เอส Global นะคะ ลิงก์ข้างบนเราจะสังเกตเห็นจะเป็น N O R นะคะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท วีซ่า วี เอส โกลบอล ดอท คอม N O R Book an Appointment นะคะ แสดงว่าเราเข้ามาถูกลิงก์นะคะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย สนจะลองทำให้ดูกับอีกประเทศหนึ่งนะคะ ก็คือประเทศสวีเดนนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่านัดหมายวันยื่นวีซ่าสวีเดนนะคะ พอกดเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ VFS Global นะคะ แล้วเราก็ให้สังเกตตรงลิงก์ข้างบนนะคะ เป็น เอช ที ที พี เอส visa วี เอฟ เอส global dot com Thailand แล้วก็ เอส ดับเบิลยู อี ก็คือสวีเดนนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเข้ามาถูกลิงก์แล้วนะคะ กดเข้าไปเลย มันก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดทำการนัดหมายทันทีตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้กดทำนัดหมายทันทีอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนกันทุกประเทศนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่สนบอกตามขั้นตอนนะคะ รับรองว่าเราจะไม่เสียเวลาในการเข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเราเห็นว่าเรากรอกผิดประเทศ มันก็ใช้ระยะเวลานานนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากเข้าลิงก์ผิดนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย หรือว่ากดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ สนทำไว้ให้แล้ว
สนจะใส่ลิงก์ของแต่ละประเทศไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะคะ สนจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วก็ทำคลิปไว้ให้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ วันนี้สนลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย